สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องมาตรากลค่ะ มาตรากลคือ มาตราที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด แล้วยังมียอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เป็นตัวสะกดอีกด้วยนะคะ ซึ่งเวลาอ่านจะออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ คราวนี้มาฝึกแจกลูกสะกดคำกันบ้างค่ะ คำแรก เทียน ทอทหาร ผสมกับสระเอีย แล้วมีนอหนูเป็นตัวสะกด สะกดว่า ทอเอียนอ เทียน คำว่าเพื่อน พอพาน ผสมกับสระเอือ แล้วมีนอหนูเป็นตัวสะกด ตามด้วยไม้เอก สะกดว่า พอเอือนอเพื่อน ไม้เอก เพื่อน คำว่าเหรียญ หอหีบ รอเรือ ผสมกับสระเอีย แล้วมียอหญิงเป็นตัวสะกด สะกดว่า หอรอเอียยอ เหรียญ คำว่าคุณ คอควาย ผสมกับสระอุ และมีนอเนนเป็นตัวสะกด สะกดว่า คออุนอ คุณ คำว่าเนน นอเนน ผสมกับสระเอ และมีรอเรือเป็นตัวสะกด สะกดว่า นอเอลอ เนน คำว่าตาล ตอเต่า ผสมกับสระอา และมีลอลิงเป็นตัวสะกด สะกดว่า ตออาลอ ตาล คำว่าวาน วอแหวน ผสมกับสระอา และมีลอจุฬาเป็นตัวสะกด สะกดว่า วออาลอ วาน ฝึกอ่านคำหรือพยางค์นะคะ ของขวัญ ลูกชิ้น ทุเรียน ลิ้นจี่ ลำธาร เหรียญ ลูกบอล กุญแจ ทำบุญ อาหาร ผ้าม่าน หมอน แล้วก็วานค่ะ มาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดภาษาไทย หน้า 167 นะคะ หัวข้อที่2 ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดเติมลงไปในช่องว่างนะคะ โดยกำหนดให้คำว่า มัน ลิ้น ชิ้น เรียน หวาน และ กุลค่ะ มาดูคำแรกนะคะ เด็กๆคิดว่าควรเติมคำว่าอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ เติมคำว่า ลิ้น เป็น ลิ้นจี่ค่ะ คำต่อไป ควรเติมคำว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ เติมคำว่า เรียน เป็น ทุเรียนนะคะ คำต่อไป เติมคำว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ เติมคำว่า มัน เป็น มันแก้วค่ะ หัวข้อต่อไป หัวข้อที่3ให้นักเรียนแยกส่วนประกอบของคำต่อไปนี้ในตาราง โดยจะแบ่งเป็น5ช่องนะคะ ช่องแรก จะเป็นคำ ช่องที่2เป็นพยัญชนะต้น ช่องที่3เป็นสระ ช่องที่4เป็นตัวสะกดและช่องสุดท้ายเป็นวรรณยุกต์นะคะ มาดูคำแรกนะคะ ให้คำว่า กิน พยัญชนะต้น เติมกอไก่ สระ ก็เติมสระอิ ตัวสะกด เติมนอหนู ส่วนวรรณยุกต์ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ คำต่อไปคำว่านอน พยัญชนะต้น เติมนอหนู สระ ก็สระอ ตัวสะกด ก็เติมนอหนู ส่วนวรรณยุกต์ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้เสร็จ และทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ